ช่องอื่นช่อง 5 ช่อง 7
ช่อง 3
ช่อง 7 นะครับช่อง
ช่อง
7จมูกมดอะไรเนี่ย
จมูกมด
จมูกมดก็นานนะ
ช่อง 7
โอ้โห
จมูกมดก็นานทำ
คือจริงๆมันต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะพอเราหลุดจากผังหนึ่งก็จะไปอีกผังหนึ่งนะ
ใช่
อย่างก่อนจะมาจมูกมดเนี่ย ก็จะมีนะ
ช่อง 5
ช่อง 5สยามเช้านี้
สยามเช้านี้โอ้โหนี่
สยามเช้านี้
สยามเช้านี้ก็หลายปีเหมือนกันนะ
ดาวร้ายหนังไทยสมัยก่อน
คือ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาทำบ้าอะไรไม่รู้
ครับ
คนมันคิดได้ยังไง
ร้อน
นึกถึงพี่พศผู้พินโย
เป็น character เป็น character
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ร้อนนะใช่แต่ถอดไม่ได้
ครับ คือ
เพราะก็จะสร้าง
ผมก็จะไปถามโปรดิวเซอร์เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดให้ผมใส่เสื้อหนังเนี่ย
อ๋อเอามีคนสั่งมา
สั่งมา
ไม่เลยพี่ศักดิ์เขาชอบดูหนังไทยสมัยก่อนนะ
ครับ ไม่คือเขาบอกว่าที่อเมริกามีรายการอยู่รายการหนึ่งชื่อ American Most Wanted พิธีกรอาชญากรรมชื่อจอห์นเวนเนี่ยใส่เสื้อหนัง
จอห์นเวนเนี่ย
ครับ เท่มากอยากให้บรรจงใส่เสื้อหนัง
บรรจงเวร
บรรจงเวน
ประมาณนั้น ผมก็ คือสยามเช้านี้ผมไปทำเป็นช่วงสั้นๆเป็นตอนสั้นๆประมาณ5นาทีต่อวันนะฮะทำเกี่ยวกับรายการข่าวอาชญากรรมซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยุคนั้นข่าวอาชญากรรมไม่มีพิธีกรในสนามเลย
ใช่
ส่วนใหญ่นักข่าวอาชญากรรมจะ
รับผิดชอบไป
ไปถ่ายภาพเขียนข่าว
ไม่มีใครเห็นหน้าไม่มีใครเห็นหน้านักข่าวอาชญากรรม
อ๋อไม่มีใครเสนอหน้า
ไม่ มี ครับหลังๆนี่มากันเพียบเลย
ไม่มีใครเห็นหน้า ไม่มีใครเปิดหน้า
ไม่มีใครเปิดหน้าไม่มีใครเปิดหน้า
บรรจงเวรเสนอหน้ามา
ไม่มีใครที่เป็นพิธีกรแล้วลงไปชี้จุดเกิดเหตุว่าเนี่ยสภาพศพของคนนี้ถูกฟันมากี่แผลกี่แผลยังไงอะไรยังไงไม่ถึงขนาดนั้น ผมก็ไปทำเข้าใจว่าจะเป็น คนไม่คนแรกก็คนที่สองเนี่ยครับประมาณนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมจำได้ที่ ITV จะมีรายการหนึ่ง ที่ ดังมากเชิงสืบสวนสอบสวน ก็คือรายการ
คุณก่อเขตคุณก่อเขต
ถอดรหัสของคุณก่อเขต
อ๋อ
ถอดรหัสคุณก่อเขตก็เป็นศิษย์เก่าเนชั่น
ครับ
อืม
แต่ว่าคุณก่อเขตจะยืนเปิดหน้าอยู่ในสตูดิโอแล้วก็จะโยนเข้าเนื้อหาของรายการก็จะเป็นการบรรยายเสียงบรรยายภาพไป
อืมอืม
แต่ว่าหมายจากบรรจงเนี่ยคอนเซปต์เอาพิธีกรที่คุณเคยอยู่ในสตูดิโอเนี่ยไปลงในสนามข่าว ไปอยู่กับเหตุการณ์ไปคุยกับตำรวจคุยกับโจรคุยกับผู้ร้ายไปเข้าคุก
อืม
ไปเข้าตารางไปดูซิคนติดคุกเป็นยัง
ใช่
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะขี่มอเตอร์ไซค์รายงาน
ไงอะไรเงี้ย ครับ
อยู่ในโรงพักอยู่ในคุกอยู่ในที่เกิดเหตุที่ก็มีพ่นสีอ่ะคนตายเนี่ย
ข่าวด้วย
ครับ
คุณก็อยู่แค่เนี้ย
ประมาณนั้นนะ
3-4 ที่
จริงๆสยามเช้าเนี่ยคุณจอมขวัญต้องเล่า
ใช่ไหมฮะ
สยามเช้านี้
แสมชาที่จอมขวัญทำด้วยนะ
ใช่ค่ะ
หลักเลยหลักเลย
ปี แรก
ไปทำรายการไหนหลุดหมดเลยอ่ะ
หลุดหมดเลย
ไปไหนยุ่งที่นั่น
จอมขวัญน่ะ
จริงๆ ถ้าไล่มาตั้งแต่ช่อง 3 ก็ไปทำแต่รุ่นสุทธิชัยใช่ไหมคะแล้วก็ช่อง
ใช่
9 ช่อง 9 ก็มีรุ่นที่มาข่าวต่างประเทศต่างๆ คุณมีนารัตน์แล้วก็มีดิฉันมีคุณสุทธิชัยมีอีกหลายท่าน
ครับ
ช่อง 5 เนี่ยจริงๆ เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ
ช่องห้ามเข้าออกออกอ่ะมัน
เราไปทำเรื่อง เราไปทำหมายถึงเขาหรือเราคะ
บ่อยมากเลยอ่ะเรามากกว่า
ค่ะ ช่อง 5 ไปทำหลายช่วงแต่ว่าที่เราเห็นในชั้นภาพดังๆ
จนจำไม่ได้อ่ะ
ที่แบบเป็นภาพติดก็คือไปเกาะข่าวเช้าหมดทั้งแผงเลย ตอนสยามเช้านี้
อืม
ไปทำกับช่อง 5 เนี่ยจอมขวัญเนี่ยทำช่อง 5 ไปแข่งกับคุณกนกจมูกมดช่อง 7
ใช่อยู่ช่อง 7
คุณพี่ดูสิคะ
เนชั่นด้วยกันเนี่ย
ใช่
แล้วก็แสบคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ย
พอเรา
คุณจอมขวัญปีแรกนี่ยังผมสั้น
โอเคนะเนี่ยดูดีเลยนะ
ทำไม
ดูตัวเอง
ฉันไม่ได้ดำไฟมันไม่ดี
ภาพจอมขวัญสมัย
นี่คุณ
ดี
สาวๆ
มนัสใช่ไหม
นะได้คุณมานัทช่อง5มาช่วย
คุณมนัส
ดูเดียนขาวขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะค่ะทีนี้พอเสร็จจากช่อง5เสร็จแล้วเนี่ยช่อง5ยังทำสยามเช้านี้ต่อแต่ว่าเราให้อีกรุ่นหนึ่งขึ้นไปทำของเนชั่น
ใช่ครับ
ส่วนจอมขวัญก็มาทำกับอาเฮีย
ที่
จมูกมด
หลุดอีก
ถูกยืมตัวถูกคุณแดงเขายืมตัว
พอไปทำที่จมูกมดหลุดอีก
หลุดอีก
คือมาผิดที่หนูเหรอพี่
ไม่ มันเป็นดวงไม่สมพงษ์กัน
มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับตื่นเช้าขึ้นมาผมเปิดทีวีเนี่ย ทุกช่องเนี่ยเนชั่นหมดเลยอ่ะ
ใช่
ฉะนั้นแน่นอนต้องมีคนหมั่นไส้เรา ต้องมีคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น คำตอบมีคำตอบเดียวครับมีคนโทรมาถามว่าทำไมเนชั่นทำทุกช่องเลยอ่ะ
จริงๆบางคนเป็นศิษย์เก่านะคนเข้าใจว่าอยู่ในชั่น
ใช่แต่เขาดูว่าเป็นเนชั่น
เขาใจว่าอยู่ในชั่น
ผมบอกว่าไม่รู้สิเขามาขอ ในเมืองไทยเนี่ยคุณวิ่งเต้นไปเอาช่องเองไม่ได้มันเขาต้องมาขอให้เราไปช่วย ก็แปลว่าเขาคงนัดหมายกันละมั้ง3 5 7 9 11เนี่ยที่จะให้คนเนชั่นมาทำ แต่ผมเชื่อว่า ท่านทั้งหลายและคนชมทางบ้านเนี่ยนี่รู้คำตอบอยู่ข้อตอบคำตอบเดียว ชอบมันอ่ะ มันเก่งอ่ะ มันรายงานตรงไปตรงมา มันพูดรู้เรื่องอ่ะ และสำคัญคือมันซื่อสัตย์ต่อคนดูอ่ะ ผมเชื่อว่าเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราถึงไปเกือบทุกช่อง และคนของเราเราก็สร้างนี่อย่างที่บอกนะครับว่ารุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น
รุ่น5
4รุ่น5ตอนนี้ก็รุ่น6รุ่น7กำลังมาและนี่ไปสร้างตั้งแต่ระดับปี1มหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
จมูกหมด
นี่คือจมูกมด
นี่ไงเฮีย
โอ
ความหลังของเราสองคน
้ หน้าตาผมไม่เปลี่ยนเลยนะ หน้าตาผมแบบโอเคมากนะพี่ยุนะ
ตอนนั้นยังไม่ใส่แว่นใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นใส่แว่นไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่
หน้าตาไม่เปลี่ยนแต่ริ้วรอยอะเปลี่ยน
ใช่ โอ้นี่จมูกมดนะฮะ
นี่คือช่อง7ใช่ไหม
ช่อง 7
ช่อง 7
แล้วพอจบจมูกแล้วเราถึงมาช่อง5ขออภัยค่ะช่อง9 3 ปีกว่า
คุณจอมขวัญเนี่ยจากช่อง5มาช่อง7มาช่อง9หลุดหมดเลยอะ
หลุดหมดเลย
ทั้ง3อัน ทำไมอะ
แล้วมีประเภทที่หลุดทั้งช่องก็มีนะ
อ๋อ
ใช่ไหม
หลุดทั้งช่อง
หมายถึงว่า เร
UBC 8
อะไร
ิ่มจากก่อนจะเป็น UBC ITV ก่อนใช่ไหมคุณสุทธิชัย
ใกล้ละใกล้ละใกล้หมดละ
โน้อะไรก่อนนะ
ไอทีวีก่อน
ITV ก่อน
พอไอทีวีหลุดทั้งช่องเนี่ยเราก็มาที่ UBC 8 ทั้งช่อง เพียงข้ามวันเลยนะ ข้ามวัน
ใช่ครับ
ผมจำได้เนี่ย
ข้าม
ทั้ง ITV เนี่ย
เนี่ย
เขา ประชุมผู้ถือหุ้นเข้าใจว่าวันที่29 28 29 พฤษภาคม
ครับ
เนชั่นเหลือหุ้นอยู่ 0.01% จาก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่วันที่ 1 มิถุนา 2543 เราเปิด Nation Channel UBC 8 คนงงมากเลย
งงว่าเอ๊ะทำไมทำปุ๊บปั๊บอย่างนั้นทำได้ยังไงอ่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาไปอยู่อีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งเลย ทั้งช่องแต่ว่า 3 ปีต่อมาหลุดทั้งช่อง
UBC 8
จาก UBC ตอนนั้น
True คือ UBC
หลุดจาก UBC 8
ครับก็ไปเป็นระบบก็เรียกระบบอะไร
MMDS ไทยทีวีเขาเรียกเดือยหมูนะไอ้ที่คุยกันหนวดกุ้งก้างปลาในสู้เดือยหมูไม่ได้
โอ้มีเดือยหมูด้วย
มีเดือยหมู
เดือยหมู
โอ้ระบบการรับชมในเมืองไทยนี่แบบโอ้ไม่น่ายูฟ่าแม่งงงมากเลย มีก้างปลามีหนวดกุ้งมีเดือยหมูด้วย
มีเดือยหมู
โอ้ประเทศอยู่นี่มันดูอะไรกันแบบ
เขาดินเลยล่ะเขาดินเลยล่ะมีปลามีหมู
โอ้โห ก่อนจะมาเป็นยุคนี้
แล้วยุครุ่นนี้มีอะไรหลุดผังบ้าง
ยังค่ะ
ยังนะ
มาเป็นทีมสนับสนุนหลังจากหลุดผังรอบนี้ค่ะ
คุณจิ๊บกับคุณโมนายนี่เป็นรุ่นไหนเนี่ย
สานฝันรุ่นหนึ่ง
จิ๊บกับโมนายนี่เข้ามาจาก
เป็นสานฝันรุ่นหนึ่ง
โครงการสานฝัน
คือเรามีที่เนชั่นเนี่ยเรามีอบรมผู้ประกาศนะเปิดโอกาสให้สำหรับบุคคลภายนอกที่อยากจะมาเป็นผู้ประกาศ ก็มาอบรมเรียนรู้สไตล์การเป็นผู้ประกาศการรายงานข่าวการเขียนข่าวทุกอย่างในสไตล์ของทางเนชั่นนะครับก็เรียกว่าอบรมสานฝันผู้ประกาศ แล้วก็ทั้งสองท่านนี้ก็เป็น
รุ่นที่หนึ่ง
รุ่นที่หนึ่งเลย
รุ่นแรกเข้ามาอบรมตอนปี 2550 5 ปีก่อนประมาณ5 ปีก่อนแล้วก็เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่เข้ามาทำงาน
เป็นเหมือนหนูลองยายังไงก็ไม่รู้เพราะเป็นรุ่นแรก
แต่อบอุ่น
รุ่นแรกส่วนใหญ่ดีนะ
นี่จัดเต็ม
จัดเต็ม
นี่แบบแน่น
เพราะว่าคือที่เราทำสานฝันผู้ประกาศเนี่ยที่เป็นอบรมเพราะว่าคนถามเยอะไง
ครับ
คนต้องการเยอะอะเราผลิตไม่ทันไงคือจะยืมตัวคุณกนกไปตั้งโอ้โหบางทีเวลาพร้อมๆกันนะ3ช่องผมไปไม่ได้ เลยต้องมีโครงการสานฝันผู้ประกาศข่าวสไตล์ Nation Channel ซึ่งก็ผู้ประกาศเราส่วนใหญ่รุ่นหลังๆมาถัดจากคุณโมไนกับคุณวรรณสิริ ก็ จะเป็นผู้ประกาศที่เราคัดเลือกผ่านโครงการนี้เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ตอนนี้รุ่นที่8ละ
ตอนนี้พี่ศักดิ์ก็ต้องไปบอก3ช่องที่เคยคิดจะยืมตัวผมพร้อมกันเนี่ยบอกตอนนี้ผมว่างแล้วนะ ผมว่างแล้ว ตอนนั้นก็แย่งกัน ตอนนี้ก็ไม่มีติดต่อมาเลย บอกว่าเดี๋ยวบอลยูโรจบผมก็ว่างแล้ว ผมพร้อมแล้ว มีหลายคนสงสัยว่าที่คุณสุทธิชัยบอกว่าเนี่ยเรา อะไรนะฮะพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเราไม่ยอมผู้มีอำนาจเราเป็นตัวของตัวเอง หลายคนก็สงสัยทำไมคือถ้าเนชั่นเนี่ยมันจะไม่ลำบากขนาดนี้หรอก ถ้ายอมอยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจซะบ้าง
แน่นอนตอนนี้ก็ได้ไปช่องหนึ่งแล้วฟรีทีวีได้มาช่องหนึ่งแล้ว
เราไม่เคยไปอยู่ข้างผู้มีอำนาจเลยเรามักจะไปอยู่ตรงข้ามเขาเสมอเลย
เปล่าครับไม่ได้อยู่ตรงข้ามใครครับอยู่ข้างเดียวกับประชาชน เพราะผมเชื่อว่าประชาชนต้องการคนทำข่าวที่เขาเชื่อได้อะ
ครับ
พอเราโผล่หน้ามาไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยพอเขาเห็นหน้าคนของเราเนี่ยเขาต้องเชื่อว่าที่ จะเป็นกนกจะเป็นจอมขวัญจะเป็นธีระจะเป็นวีนารัตน์เนี่ย ต้องพูดในสิ่งที่คุณได้ทำการบ้านมาแล้วและไม่ได้ถูกใครสั่ง มาให้พูดให้ทำ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่จะอยู่กับเราตลอดไปครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามและจากนี้ไปเนี่ยทีวีมีเป็นสิบสิบช่องร้อยร้อยช่อง ท่านก็ไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าผมกำลังทำนายนะครับว่าฟรีทีวีเนี่ยก็จะเริ่ม ลดความสำคัญลงเพราะคนไปดูดาวเทียมได้ดูทีวีดาวเทียมได้ ดูมือถือได้ โทรทัศน์ต่อไปนี้เนี่ยจะผ่านมาทางนี้มากที่สุดฉะนั้นใครที่มีเนื้อหา ใครที่มีทีมข่าวอย่างพวกเราที่พร้อมจะทำข่าวทุกๆอย่างวิเคราะห์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาได้เนี่ย จะมีคนตามแน่นอน ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าทุกครั้งที่เราหลุดผังเนี่ยเราดีขึ้นประวัติศาสตร์ 20 ปีทุกครั้งที่ผ่านมา จะบอกเราว่าทุกครั้งที่เราหลุดออกจากฟรีทีวีช่องไหนก็ตามแต่เราสามารถทำรายการที่คนต้องการ ฟรีทีวีจะมาเชิญชวนเราอีกก็ได้นะครับแต่ผมก็คุยกับคุณอดิศักดิ์แล้วว่าตอนนี้ใจเย็นๆแล้วนะใครมาชวนเรา คิดหนักหน่อย
ไม่ใจง่ายละ
คิดหนักหน่อยอย่าใจง่ายเกินไป
แม่ พูดยังไงมีคนชวนเยอะ แม่ตอนนี้พูดดูดีนะตอนนี้ใจเย็นนะถ้าคนมาชวนเราเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปรีบ มีเหรอ แม่